ชงกาแฟ ใส่ป๋องเลย ใส่ถ่าน แต่เดินตามรถตู้มัน กาแฟร้อน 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 กว่าเท่านี้ตามกูวัดไปเลยใช่ พอมาถึงถามจริง กาแฟร้อนไหม กูว่าไม่รู้ มึงคลำหมดเลย แต่มึงถืออยู่เอง คนเรื่องนี้ มากัน ไอ้จะถามเพื่อนแต่แบกอยู่เอง นิ้วแยงแลก็รู้ ร้อนไม่ร้อน ยังตั้งเป้ก็นู่น ข้อต่อไปถามนายเท่งว่า ขาดสารอะไรเอ่ยที่ทำให้เป็นโรคคอพอก
สารไอโอดีนครับ
ใครเป็นผู้ค้นพบไอโอดีน
โยมครับ
แล้วใครเจอไอโอดีนหนูนุ้ย ติ้งครับ ติ้งน้อย ติ้งเจอไอโอดีน
แหม
โอ้ ก็บอกเลยว่าติ้งเจอไอโอดีน
แล้ว
<laughs> เลยตาย ข้อต่อไป ทำไมมีโค้กอยู่สามขวด กินแต่สองขวด เหลือกี่ขวด
เหลือหนึ่งขวด
ผิด
เหลือเท่าไหร่
เหลือสามขวด เพราะกินแต่โค้กไม่ได้กินขวด ผมถามว่าเหลือกี่ขวด
แล้ว
ข้อต่อไป ห้องน้ำผู้หญิงกับห้องน้ำผู้ชาย ห้องน้ำใครเหม็นหวา
ห้องน้ำชาย ใช่ เพราะคนชายเราเมากินเหล้าก็เลยลำคนเดียว จับก็เลยว่าไอ้เมาเลยเวอยู่บนหนองเพื่อน มึงกูบอกเลยมา
พอกูชี้ไปห้องน้ำหญิง หรั่งปี๊บเลยดิ หรั่งรู้เหม็น
แล้วกัน
โอ้โห เหม็น วูแมน ไอ้นั่นว่าแปลว่าคนหญิง เข้าใจผิด ไม่รู้ ข้อต่อไป ตามมา สองหัวสี่ขา ท่านับไม่ถ้วนเลยได้ งูเข้าเขียดเข้าในไร่สับปะรด ถูกไหมหนูนุ้ย ฉาบ ฉาบพรือสองหัวสี่ขา ท่านับไม่ถ้วน สองหัวคือหัวงูกับหัวเขียด สี่ขาคือขาเขียด ท่านับไม่ถ้วนคือท่าสับปะรดหรือท่ายานัด ผิด เลยสองหัวสี่ขา ท่านับไม่ถ้วน สองหัวสี่ขา ท่านับไม่ถ้วน สองหัวคือหัวมัน สี่ขาคือขาผัวกับขาเมีย ผัวกับเมียต้มหัวมันนั่งกินกัน และแต่ท่านับไม่ถ้วนนัวตายเลย นั่งกินกันบนกองอวน อวนของไอ้เต้านะบนตาเปลิดกัน โอ้ยลุดขากองอวนตัวนี้ ถ้ามือเหลากู สองปีก สี่ขามือ 20 พร้า ถ้านับไม่สึก อะไรพี่เท่ง สองปีกสี่ขามือ 20 พร้า ถ้านับไม่สึก สองปีกสี่ขา สองปีกคือไก่ สี่ขาคือขาไก่กับขาคน มือ 20 พร้านู้ ไอ้ยะ มือนั้นเนี่ยขององคุลิมาล หยิกไก่เข้าไปอย่างนั้น มือ 20 พร้าองคุลิมาลแขวน เฮ้ย อันเป็นนิ้วไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เป็นมือ มือ 20 พร้าคือมือ 20 อัน มือ 20 ข้าง ไอ้ร้อย ทศกัณฐ์เก้ไก่ หาบยานัดไปตามเก่ง ปี หลุดขาหนังบนกองอวน ข้อต่อไป สองข้อนี้ สองข้อสุดท้าย สองข้อสุดท้ายแล้ว สมมติว่านายเท่งมีเงินอยู่ 100 บาท นายหนูนุ้ยขอยืม 50 บาท อยากทราบว่าเหลือเงินเท่าไหร่ เหลือ 50 ผิด เหลือเท่าไหร่ เหลือ 100 หัวใจกูให้ยืม โอ้ยแก้มือ สมมติว่านายเท่งมีเงินอยู่ 100 นายหนูนุ้ยขอยืม 50 บาท อยากรู้ว่าเหลือเท่าไหร่ เหลือ 100 เพราะนายเท่งไม่ยืม ผิด กูให้ยืม เหลือ 50 กูไม่ยืม เหลือ 100 โตกันนั้น สรุปว่าหนูนุ้ยเป็นหัวหน้า ครับ ผมเป็นหัวหน้า ต้องการเงินเดือนเท่าไหร่ 4,700 นายเท่ง 7,400 ครับ ตายเท่านั้น แต่แล้วก็ถึงมึง เอาคอยคว้างซะ ไป ปฏิบัติหน้าที่ มึงอย่าโกงนะ กูยิงออก ว้า โกง
หรืออยากตายนอกว่าป่าแต่ในกานี้ ตามกีกที่จงบอกมา อย่าเลวไหล และจะบอกว่าที่นี้เป็นที่ใคร โทษอย่างไรกับนารี ที่บุกป่องพี่ข้ามา แกเป็นใครมาจากไหนเดี๋ยวนี้ น้องคือฟ้าหญิงศรีสุดา แห่งนครเวียงสวรรค์ค่ะ พี่เป็นใครเหรอ พี่เป็นใครเหรอคะ
ตายโหงเลย ไอ้หัวย้อยนี่ ผมไม่หนู อย่าแม่กูยิงนกลงหนูทุ่มเลย เราคือลูกสาวเทพารักษ์ โลกเมียน้อยแกกัน ต้องใช้เมียที่คันดิษ เป็นผู้ดูแลรักษาป่าแห่งนี้ พอพี่เป็นลูกสาวเทพารักษ์ใช่ ไม่เคยรู้จักเทลูกสาวเทพารักษ์ แต่อยู่น้อย ก็อยู่ที่นี่ไง กูเกลียดนักหน้าก็เล่งอะไรอย่างนั้น